สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สิงห์ Discover ไฟว์ฮันเดรด
ท้องฟ้าวันนี้เงียบเหงา ถึงวันที่เขาจากไป วันคืนแม้นานเท่าไร ฉันยังไม่เคยลืมเลือน ท้องฟ้าวันนี้หม่นหมอง ถึงคราวเราต้องจากกัน แม้สักกี่ปีกี่วัน ฉันยัง ไม่ลืม หยาดฝนโปรยปรายฉันไม่อาจหมายให้เธอกลับคืนฉันอยากลืมรักทุกวันและทุกคืนรักเคยหวานชื่นไม่อยากจำนับดาวบนฟ้าเงียบเหงา ฉันจะไม่เศร้าต่อไป ฉันจะไม่เพลอร้องไห้ แม้หัวใจ ฉันเจ็บเหลือทน หยาดฝนโปรยปรายฉันไม่อาจหมายให้เธอกลับคืน ฉันอยากลืมรักทุกวันและทุกคืนรักเคยหวานชื่นไม่อยากจำ ท้องฟ้าวันนี้หม่นหมอง ถึงคราวเราต้องจากกัน แม้สักกี่ปีกี่วัน ฉันยัง ไม่ลืม แม้สักกี่ปีกี่วัน ฉันยัง ไม่ลืม
สวัสดีครับคุณซีสวัสดีครับพี่ไฮ พี่เอกสวัสดีครับคุณยิ่งยงสวัสดีครับ
และช่วงที่สามสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส นะครับ พี่เบิร์ดและพี่ฮาร์ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟังเสียงแล้วนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะฮะบรรยากาศเก่าๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้
อบอุ่นจัง
ผมทันนะฮะ
ถูกต้องครับ
พี่เบิร์ดพี่ฮาร์ด
ถูกต้องนะฮะเพราะเบิร์ดกับฮาร์ดไม่มีเพลงใหม่ มีเพลงเก่า
มาฟังเพลงเก่าๆ
เราจะนึกถึงเออวันวานนะของเราเป็นยังไง
แต่ว่า ทุกคนคลอตามได้หมดเลยอะ
ฮะ
คลอตามได้หมดเลย
ก็ ยุคนี้เขาเรียกว่ายุคพิมเสนครับเนี่ยนะเป็นยุคพิมเสน กลับมาครั้งนี้พี่เบิร์ดพี่ฮาร์ดจะต้องมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนคืออะไรครับ
แน่นอน
มีคอนเสิร์ต Yesterday Once More
อ่า
ครับ
อืม
ของทางทางบริษัท Wave ก็จัดขึ้นมาครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็จะรวมแบบศิลปินในยุค แปดสิบ
iWave
ครับ
iWave เนี่ยเขาจัดคอนเสิร์ตเมื่อก่อนหน้านี้สักไม่นาน
iWave
ค่ะ
ประสบความสำเร็จอย่างมาก
อืม
กับคอนเสิร์ตของ The Palace
The Palace
The Palace
อ่า
The Gang เข้ามารายการของเรานะมา
อ๋ออ่า
ใช่
โปรโมทว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต The Palace ซึ่ง
ใช่
พี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ดก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่ไปร่วมด้วย
จากความสำเร็จของครั้งนั้นบริษัท iWave ก็เลยคิดว่า
ครับ
น่าจะขยายนะฮะเชิญศิลปินที่นอกจาก The Palace แล้วเอายุคเดียวกันเลย
อา
ยุคประมาณ
ยุคแปดสิบ
ยุค แปดสิบ
แปดศูนย์
ครับ
แปดสิบ นี่คือเป็นคริสตทศวรรษนะฮะ คริส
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 คริสศักดิ์
คริสอ่าคริสตทศวรรษถ้าเป็นปีพุทธศักราชก็ประมาณสักสองห้าสอง
คริสศักดิ์
สองหกอ่า
หกสองเจ็ด สองแปดอะไรแนวเนี้ยนะฮะ
ครับครับครับ
เออ
ก็มีมาเลยฟรุตตี้เบิร์ดกับฮาร์ด
เบิร์ดกับฮาร์ด
อ่าพี่ชมพู่พี่วัน
นะตู้ดีเลก
ครับ
บิลลี่โอแกน
เอ่อบิลเลียวแกนกุ้งตวงสิทธิ์
เออ
ฮะ
สาวสาวสาวอ้วนวรุณี
อ้วนวรุณี
อ่า
อะฮะ
นะฮะยังมีกัมปนีพี่ชายพี่จอร์ด
เออ
อืม
เรียกได้ว่าโอ้โหคนมากันเยอะคราวนี้
ดอกไม้
เออ
คนก็เลยสับสนเพราะว่า
ครับ
ตอนหลังนี่คอนเสิร์ตย้อนยุคมันมีเยอะ
ค่ะ
อย่างที่เขาใหญ่เนี่ยเขาก็จัดมันใหญ่มาก
เคยได้ยินใช่ไหมฮะ
อืม
นะแต่
ฮะ
มันใหญ่มาก
ของเราเนี่ยจัดที่หัวหิน
อา
ผมก็เลยเสนอชื่อว่าน่าจะตั้งชื่อว่ามันแก่มาก
มันแก่มาก
นี่ ก็พี่เอก
น่ารักน่ารัก
พี่เอกคุณยิ่งยงคิดดู
มันโดนใจอ่ะ
น่ารักน่ารัก
มันเออ
อันนี้เอาเลย
อันนี้เขาได้เขาเขาใหญ่เราหัวหินอ่ะ
แต่คราวนี้ ผู้จัดเขาบอกว่าเอ
เม
ครับ
ใครมันจะมาก็คุณฮาร์ด
มาวะ
ก็เลยเปลี่ยนเป็น Yesterday Once
Yesterday once
Once
More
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 นะฮะจะมีขึ้นวันที่หกธันวา
ฮะ ครับ
ที่หัวหินสถานที่เล่นเขาชื่อ Centennial Park
Centennial Park
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมติดตามกันได้เลยนะครับกับงานคอนเสิร์ตในวันที่หกธันวานะครับ Yesterday Once More Retro Music Festival นะครับรับรองได้เลยครับเจอพี่เบิร์ดพี่ฮันและศิลปินในยุค
อีก
แปดสิบ อีกมากมายเลยนะฮะเหล่านั้น
สามสิบกว่าชีวิตนะฮะทั้งหมด
สามสิบกว่าชีวิต
เยอะมาก
สิบสองวง สามสิบ กว่าชีวิตนะฮะ
ครับ
แปดชั่วโมง
บัตร บัตรนี้ซื้อได้ที่
ไทยทิคเก็
ไทยทิคเก็
อ่าทุกสาขา
ตเมเจอร์
ตเมเจอร์ทุกสาขา
พี่เบิร์ดและพี่ฮันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น่ารักมากน่ารักจริงๆนะน่ารักนะครับคุณผู้ชมครับและช่วงนี้เป็นกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนะครับจะได้รับของรางวัลมูลค่า
ห้าพันบาท
ห้าพันบาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณนนทวัฒน์นาคโฉมจากกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับเขียนเข้ามาว่าชีวิตล้มคนอย่าล้มคมใจฝืน ลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้ง ยังไม่สาย จงตั้งจิตคิดสู้ทั้งใจกายอย่าเสียดายฟ้าหลังฝนย่อมสดใสนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพันบาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ
ห้าพันบาทค่ะ
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาลุ้นกันต่อครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ผมอยากได้เงินไปสร้างห้องดนตรีให้กับลูกศิษย์ของผม อย่าลืมโหวตให้ผมนะครับเบอร์สี่สิบเอ็ด โรงเรียนวัดเวฬุวันครับ
ผมอยากได้เงินไปเลี้ยงดูแลแม่และลูกหลาน ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับผมสุนทรรุ่งอรุณหมายเลขสี่สิบสองครับ